ขอโทษนะครับคุณแอร์ถ้าคุณแอร์ไม่ยอมแต่งงานเนี่ยคุณอาจะยึดทรัพย์สินของคุณแอร์ทั้งหมดทุกอย่างที่มีและห้องนี้ด้วยครับ
เฮ้ย นี่ จะบ้าหรือไงฮะเปิดประตูก่อน ฉันบอกให้เปิดเนี่ยนี่จะให้ฉันไปนอนไหนเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่ได้ยินฉันไหมเนี่ย นี่ ขอโทษค่ะ หนูเสียงดังรบกวนหรือเปล่าคะ
นี่หนูจะเช่าบ้านเหรอ
อ๋อไม่
ฉันมีบ้านกว้างขวางเลยนะ หน้าบ้านก็หันไปทางทิศใต้ด้วย
แต่ว่าหนูไม่มีเงินนะคะ
ไม่เป็นไรเลย หนูก็ทำงานชดเชยค่าเช่าก็ได้ ฉันชอบคนสวยๆแบบหนู ไปไปไปกันเร็วไปเลยไปเลย
ฮัลโหลครับแม่
นี่ลูกแม่ให้ผู้หญิงคนหนึ่งอะเช่าห้องกับลูกแล้วนะ
แม่ แม่ปล่อยเช่าห้องผมผมจะไปอยู่ไหน
ลูกมีบ้านตั้งเยอะแยะทำไมจะต้องห้องนี้ด้วยล่ะ บอกให้นะ แม่ถูกใจผู้หญิงคนนี้มากเลย เหมาะที่จะเป็นลูกสะใภ้แม่ที่สุด
แม่แต่ผมยังไม่ต้องการเขาตอนนี้
ไม่รู้ล่ะ แม่ทำซุปไก่พิเศษ ฝากเธอเอาไปให้แล้วยังไงลูกก็ต้องดูแลเธอดีๆด้วยล่ะ รู้ไหม
แม่ครับแม่แต่ผมไม่มีเวลาแม่แม่ ถ้าเกิดว่าเธอชอบฉันขึ้นมาจริงๆล่ะ ไปเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่า คุณเป็นลูกสะใภ้ที่แม่ผมหามาเหรอ
คุณคือ
ผมเป็นคนปล่อยเช่านะ
อ๋อ ฉันทำซุปมาฝากอะค่ะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันเข้าไปอยู่บ้านคุณอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะรีบย้ายออกให้เร็วที่สุดเลย
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าขอบคุณนะ
อ้าว นี่คุณเทนป่ะครับ เดี๋ยวนี้ลดตัวมาเป็นยามแล้วเหรอครับ
อุ้ยพี่กันดีนะคะเนี่ยที่หนูเลิกกับมันมาคบกับพี่อ่ะไม่งั้นหนูต้องไปใช้ชีวิตน่าสงสารเหมือนผู้หญิงคนนี้แน่เลยอ่ะอุ้ยดูสิได้กินแต่ซุปผักกากๆอ่ะอุ๊ย
โอ้ยกินเข้าไปได้ไงอ่ะ นี่เดี๋ยวสิ อย่าทำหน้าแบบนั้นนะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะเว้ย ตอนนี้ฉันได้เป็นคนสำคัญของบริษัท JTP Group แล้ว บริษัทของคุณแอร์เขาว่า รู้จักเปล่าวะเพื่อน ไม่รู้จักหรอก <laughs> นี่คุณแอร์เนี่ยเขาเป็นหลานแท้ๆของปู่ทวดฉันเลยนะเว้ย
เอ้านี่ แกมองอะไรไม่ทราบฮะ โอ้โหพอรู้ว่าแฟนฉันเป็นใครหน่อยเนี่ยแกคิดจะอ่อยเขาใช่ปะฮะอีผู้หญิงน้ำมีอ่อย
เฮ้ย นี่คุณว่าใครเนี่ย
เอ้าก็ว่าเธอไง
แล้วว่าคนอื่นนี่ดูตัวเองบ้างไหมฮะ
ที่รักคุณจะตีเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรนะที่รักเดี๋ยวงานเลี้ยงบริษัท JTP Group เนี่ย เดี๋ยวฉันจะทำให้มันเห็นเองว่าอะไรควร ไม่ควร
<laughs> อุ๊ยพี่แต่ว่าสภาพอย่างพวกมันเนี่ยจะมีปัญญาไปงานเหรอคะ
เฮ้ย
ใครว่าล่ะ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยแล้วกัน
ได้ ที่รัก เราไปกินร้านอื่นกันดีกว่าปะ เหม็นยามว่ะ
ค่ะ
คุณไปตอบเขาแบบนั้นได้ไงผมไม่ได้อยากไปซะหน่อย
เรื่องนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเอง ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่แม่คุณให้ฉันพักบ้านคุณฟรีแล้วกันเนาะ เรื่องเนี้ยสนุกชัวร์
อ้าวไอ้เทน กล้ามาจริงๆด้วยอ่ะ
ทำไมฉันจะไม่กล้ามา
นี่หัดดูสภาพตัวเองบ้างนะจนขนาดเนี้ยยังคิดจะยัดเยียดตัวเองมาในสังคมชั้นสูงของเราอีก
สังคมของเธองั้นเหรอ
ไม่ต้องพูด
ใช่ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของพวกแกหรอกนะเห็นเก้าอี้ตัวนี้ไหม มันเป็นที่สำหรับประธานคนใหม่ของบริษัท JTP คุณแอร์ยังไงล่ะ ในเมื่อพวกแกรู้แล้วเนี่ยก็เชิญใส่หัวเน่าๆของพวกแกออกไปได้แล้วป่ะ
ถ้างั้นไม่ต้องรอแล้วแหละ เริ่มได้เลย
นี่เธอ
เอ้ย นี่ คุณแอร์เขาไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนนะ นี่อย่าบอกนะว่าเธอคือ คุณแอร์ <laughs> คุณแอร์อะไรวะมึงบ้าปะเนี่ย
นี่แกยังกล้าเสแสร้งเป็นคุณแอร์ต่อได้อีกเหรอโห
ผมได้ยินมาว่าคุณแอร์จะเข้าร่วมงานเลี้ยงวันนี้ด้วย ผมเลยนำของสมนาคุณมาเตรียมต้อนรับคุณแอร์โดยเฉพาะครับ
พอดีเลยครับผู้จัดการ คืออีนางนี่นะครับอ้างตัวว่าเป็นคุณแอร์นะครับผู้จัดการช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่า รู้จักมันไหม
เขาไม่น่าใช่คุณแอร์นะครับ เพราะว่าคุณแอร์น่าจะดูมีอายุมากกว่านี้
นั่นไง
นี่แกหน้าด้านเกินไปแล้วนะถึงได้แกล้งเป็นคุณแอร์แบบเนี้ย
นี่ ออกไปได้แล้วปะผู้จัดการครับรปภ.อยู่ไหนอะครับ เรียกมาลากตัวไอ้สองคนนี้ออกไปได้แล้วครับ
เชิญพวกคุณสองคนออกไปด้วยครับ
แต่ผมจำได้นะ ว่าผมเคยมาใช้บริการห้องสูตรนี้ สามารถเหมาได้ใช่ไหม
เหมาได้ครับ แต่คุณมีเงินจ่ายหรือเปล่าครับ ราคาขั้นต่ำอยู่ที่100,000 บาทนะครับ
ผมเหมา
นี่มัน white card นี่ หรือว่าคุณเทนสลันจากบริษัทสลันพ r พ r ตี้
ทำไมบริษัทนี้ชื่อคุ้นหูจัง
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะผู้จัดการ คือไอเทนเนี่ยมันเป็นแค่ยาม กระจอกกระจอกอะครับ
ขอโทษนะครับ สถานที่นี้คุณเทนได้เหมาไว้แล้ว เชิญพวกคุณออกไปด้วยครับ
ฮะ
เดี๋ยวนะครับ คือ
เชิญครับ
เดี๋ยวสิ
ทีหลังเนี่ยอย่าทำอะไรเกินตัวอีกนะ
แล้ว คุณคิดว่าฉันคือคุณแอร์ปะ
รีบถ้ามีงานด่วนอะ ขอตัวก่อนนะ การลงทุนกับบริษัท JTP เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วเรื่องที่ฉันให้เธอไปสืบเกี่ยวกับคุณแอนเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
เออขอโทษนะคะคุณเทนพอดีว่าคุณแอร์ค่ะเป็นคนที่ลึกลับมากเลยค่ะดิฉันหาข้อมูลแทบไม่ได้เลยค่ะ
ตามสืบต่อไป
คุณเทนครับ นี่เป็นอาหารกลางวันที่คุณแอร์เตรียมไว้ให้คุณให้กินระหว่างพักครับ
นี่บริษัทคุณต้อนรับผมด้วยข้าวปั้นเหรอ ไม่เป็นไรถ้างั้นบอกคุณแอร์ผมหน่อยนะว่ารอได้
ได้ครับ
ดูเหมือนว่าคุณแอร์เขาจะไม่ต้องการเซ็นสัญญากับแกในครั้งนี้ว่ะ <laughs> ไอเทน ดูซิว่ามึงจะแน่สักแค่ไหน
แล้วเขาได้พูดอะไรอีกไหม
ไม่นะครับ
แต่นั้นมันเป็นข้าวปั้นที่แม่เขาทำให้เลยนะ นี่เขาจำไม่ได้หรอ
แล้วอย่างนี้เรายังต้องเซ็นสัญญากับบริษัทเขาอีกไหมครับ
ต้องเซ็นสิ บริษัทของเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่น่าร่วมลงทุนมากเลยนะ อ๋อแล้ว เรื่องพนักงานที่ฉันให้คุณไปสืบอะถึงไหนแล้ว
ข้อมูลของเขาทั้งหมดตอนนี้อยู่ในนี้หมดแล้วครับ
งั้นไปกันไป
ทำไมเป็นแก
เอ้า ทำไมวะ อ๋อ นี่ไอ้เทน มึงคิดจริงๆเหรอวะว่า คุณแอร์เขาจะออกมาคุยธุรกิจกับมึงอะ
แกหมายความว่ายังไง
ฉันรู้นะเว้ยว่าบริษัทแกต้องการเงินลงทุน แต่ถ้าฉันบอกว่าบริษัทของฉันไม่อยากลงทุนกับแก
คุณแอร์เนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะลงทุนอยู่แล้ว เพียงแค่ไม่ได้มีเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรแค่นั้นเอง
นี่ไอ้เทน ขนาดมึงมาเองถึงที่บริษัทเนี่ยคุณแอร์เขายังไม่อยากจะออกมาต้อนรับมึงเลย มั่นอะไรของมึงเนี่ยฮะ
แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร
นี่ไอ้เทนคุณแอร์เนี่ยเขาเป็นหลานแท้ๆของปู่ทวดของฉันซึ่งฉันก็มีตำแหน่งที่สำคัญของบริษัทที่นี่เพราะฉะนั้นเรื่องทุกอย่างในบริษัทนี้เนี่ยฉันตัดสินใจเองได้ว่ะ
ใช่เหรอ
ใครวะ อ้าว อีสาวนี่มันเป็นคนที่แอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคุณแอร์นี่นะ มาทำอะไรเหรอจ๊ะ
คุณใช้เส้นสายมาทำงานในบริษัทนี้ไม่พอยังคดโกงเงินของบริษัทไปเป็นล้าน ฉันไล่คุณออก
อะไรวะ เฮ้ย นี่แกไปเอาเอกสารนี้มาจากไหนวะ หรือว่าแกคือ
ฉันก็คือหลานสาวของปู่ทวดคุณไง
ชิบหาย เอ้า
สายตาของแม่ผมในการหาลูกสะใภ้เนี่ยยังเฉียบคมเหมือนเดิมเลยนะ
คุยงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ฉันกลับก่อนแล้วกันนะ
คุณแอร์ครับ
คะ
พอดีแม่ฝากบอกมาว่า อย่ากลับบ้านดึกนะ แม่เป็นห่วง